มาวัดนี้ครั้งแรกนะทุกคน สวยมาก คิดว่าบางบัวทองจะมีวัดที่อลังการแบบนี้อยู่จริงๆ วัดบางไผ่พระอารามหลวงจังหวัดนนทบุรีใกล้สี่แยกบางพลูตอนแรกที่เห็นคือตกใจมากเลยนะทุกคนไม่คิดว่าจะสวยขนาดนี้ วัดบางไผ่นะคะ เป็นวัดที่ตั้งมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลายราวปีพศ 2309อายุของวัดนี้ก็เกือบ 260 ปีแล้วอะทุกคน และยังถูกยกฐานะเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญเมื่อปีพศ 2549ทำให้วัดนี้เป็นทั้งโบราณสถานและศูนย์รวมจิตใจของชาวนนทบุรีอย่างแท้จริง บางไผ่นะคะ ถูกสร้างขึ้นโดยเศรษฐีผู้ถวายที่ดินให้สร้างวัดในช่วงยุคอยุธยาตอนปลาย จากนั้นไม่นานนะคะ วัดก็ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาในปีพศ 2315 ซึ่งเป็นหลักฐานว่าวัดนี้มีบทบาทสำคัญในชุมชนมาตั้งแต่แรกเริ่ม ต่อมาในช่วงรัตนโกสินทร์วัดได้รับการบูรณะมาเรื่อยๆ ในปีพศ 2549 ได้รับการยกย่องฐานะเป็นพระอารามหลวงอย่างเป็นทางการกำแพงวัดก็เป็นเอกลักษณ์สุดๆเลยทุกคนแบบเลียนแบบป้อมทหารโบราณให้อารมณ์วัดเก่าในยุคอยุธยาแบบสุดๆต้องลองมาวัดนี้สักครั้งนะทุกคนเพราะสวยมากจริงๆ